สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ 6 วัน 5 คืน คลิปนี้จะเป็นการเดินทางในวันที่ 1 ถึง 3 ค่ะ เซี่ยงไฮ้ครั้งแรกของเราเที่ยวง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ เดินทางง่ายใช้จ่ายสะดวก แต่ละที่ที่ไปสวยมาก ถ่ายรูปฉ่ำสุดๆเลยค่ะ และไม่พลาดกับการไปตามหาของกินเด็ดๆที่เซี่ยงไฮ้ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับขาไปนะคะ เราใช้บริการของสายการบิน China Eastern Airlines ค่ะ บินตรงจากสุวรรณภูมิไปถึงสนามบินนานาชาติผูตงของเซี่ยงไฮ้เลย ใช้เวลาบินประมาณ 4 ชั่วโมง 50 นาที ไม่มีดีเลย์ค่ะ แล้วก็ไปถึงก่อนกำหนดประมาณครึ่งชั่วโมงด้วย ผ้าห่มแบบนี้สามารถขอได้นะคะ แล้วก็สายการบินให้บริการแบบ full service ค่ะ โหลดกระเป๋าได้ 1 ชิ้นต่อคน 23 กิโลค่ะ แล้วก็รวมอาหารบนเครื่องด้วยค่ะ กำลังจะนั่งรถไฟเพื่อไปผ่านด่านตม.แล้วก็รับกระเป๋าค่ะ นอกจากกรอกใบตม.เข้าจีนแล้ว เขาก็จะมีเครื่องแบบนี้ไว้ให้เราสแกนลายนิ้วมือด้วยค่ะ ถ้าสแกนชัดเจนพอไปถึงด่านตม.ก็ไม่ต้องสแกนใหม่ค่ะ แต่ถ้านิ้วไหนสแกนไม่ชัดเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกให้เราสแกนใหม่ อย่างเราเนี่ยโดนสแกนใหม่ไป1นิ้วค่ะ ผ่านตม.แล้วค่ะ โดนถามแค่ว่ามาด้วยกันกับคนข้างหลังไหม ซึ่งเราก็ตอบว่าใช่ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะมาขึ้นรถไฟเมโทรเพื่อไปยังที่พักค่ะ ที่พักเราอยู่บนถนนหนานจิงค่ะ นั่งเมโทรไลน์2สีเขียวประมาณ 1 ชั่วโมงไปลงที่อีสต์หนานจิงได้เลย ค่าโดยสาร 7 หยวนค่ะ สำหรับการจ่ายค่ารถไฟฟ้าเราจ่ายผ่าน Alipay ค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย การขึ้นเมโทรที่จีนเขาจะมีการสแกนกระเป๋าก่อนเข้าสถานีทุกครั้งนะคะ ถึงสถานีอีสต์หนานจิงแล้วค่ะ เราใช้ทางออกที่1นะคะ ออกจากสถานีมาเนี่ยให้เราเลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆประมาณ 300 กว่าเมตรค่ะ ล็อบบี้โรงแรมจะอยู่ชั้น 7 บนตึกซาร่าเลยค่ะ หาง่ายมากๆ ให้ใช้ประตูนี้นะคะ เดินตรงไปข้างในสุดแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปได้เลยค่ะ ที่พักเราชื่อ GEM Hotel ค่ะ เราจองห้อง Superior Double Bedroom มานะคะ ราคาคืนละ 2,380 บาทค่ะ ห้องเราอยู่ชั้น 11 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่รีเซ็ตตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลงมาข้างล่างค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศบริเวณหน้าที่พักของเรานะคะ ประมาณนี้เลยอยู่บนถนนหนานจิงเลยค่ะทำเลดีสุดๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเรียกติตี้นะคะ แล้วก็เราจะไปที่ช็อป ASICS ค่ะ ช็อปก็จะอยู่แถวแถวหัวไห่ซิงเทียนตี้ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นติตี้มาแล้วค่ะ เราเรียกติตี้ผ่านแอป Alipay นะคะ แล้วก็ตัดจ่ายเงินผ่าน Alipay เลยง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ค่ารถอยู่ที่ 14.5 หยวนค่ะ ถึงแล้วค่ะ นั่งรถมาไม่นานนะคะ ก็ถึงหน้าช็อปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ออกจากช็อป ASICS เลี้ยวซ้ายเดินมาอีกนิดก็จะเจอทางข้ามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนเพื่อไปยังซิงเทียนตี้ค่ะ เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ถึงซินเทียนตี้แล้วค่ะ ย่านนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหาร เหมือนเป็นที่ hang out ตอนกลางคืนของชาวเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ ถ้าใครนั่ง metro มานะคะ ให้นั่งสาย 10 กับ 13 มาลงที่ซิงเทียนตี้แล้วใช้ทางออกที่ 6 ได้เลยค่ะ แต่จะเป็นคนละด้านกับที่เรามานะ มาต่อคิวกินเบเกิลครั้งแรกในชีวิตค่ะ ที่ร้าน New York Bakery Museum ร้านนี้อยู่สาขาซินเทียนตี้ค่ะ เห็นแถวยาวแบบนี้แต่รอคิวไม่นานเลยค่ะ ภายในร้านก็คืออุดมไปด้วยเบเกิลแบบเยอะมากๆเลยค่ะ เราเลือกเป็นตัว top 1มานะคะ Red Bean Butter แล้วก็ top 3 Dark Chocolate ค่ะ หลังจากที่ได้ลองชิมแล้วทุกคนมันอร่อยมาก โดยเฉพาะตัว top 1ค่ะ ถั่วแดงเขาจะออกหวานๆนะเค็มๆนิดๆ แล้วก็ขนมปังสำหรับเรานะไม่เหนียวเลยค่ะ มันจะออกหนึบๆมากกว่าแนะนำเลยค่ะ พิกัดต่อไปเรามาที่อี้หยวน Old Street ค่ะ นั่ง metro สาย 10 14 มาลงที่อี้หยวนการ์เด้นค่ะ แล้วใช้ทางออกที่ 1 เลี้ยวขวา เดินผ่านสวนมาเรื่อยๆ ก็จะถึงกับทางเข้าตลาดแล้วค่ะ วันที่เราไปฝนตกมาพอดีเลยค่ะ ร่มก็ไม่มีเปียกปอนกันแบบสุดๆเลย ถึงแล้วค่ะ เขาปิดถนนให้นักท่องเที่ยวเดินกันฉ่ำๆไปเลยค่ะ ของจริงสวยมากเลยค่ะ ยิ่งเปิดไฟนะอลังการแบบสุดๆไปเลย ลาพิกัดนี้นะคะ เดินทางง่ายมากๆ อยู่ใกล้กับถนนหนานจิงเลยค่ะ พามาส่อง food court ที่ตลาดอี้หยวนค่ะ ถ่ายมาให้ดูบางส่วนนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆ เผื่อใครจะมาฝากท้องที่นี่นะคะ ที่นี่เขามีที่ให้นั่งทานด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของอี้หยวน Old Street ค่ะ ด้านนอกว่าสวยแล้ว ด้านในคือสวยแบบตะลึงเลยค่ะ แล้วของขายก็เยอะมากๆ แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับไปที่หนานจิงแล้วค่ะ มากินบะหมี่มันปูที่ห้าง New World Daimaru ชั้น B2 ถนนหนานจิงค่ะ สั่งบะหมี่มันปูค่ะ แต่ดันสั่งผิดเลยได้บะหมี่น้ำมันปูมาด้วยเลย แล้วก็อีกเมนูเป็นเสี่ยวหลงเปาปูค่ะ รสชาติก็คือปูมาเลยค่ะ ส่วนตัวชอบนะ แต่ว่าถ้ากินเยอะก็แอบเลี่ยนเหมือนกันค่ะ กินเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินเล่นบนถนนหนานจิงอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะเข้าที่พักไปนอนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
นะ เห็นไหม
สวัสดีเช้าวันที่ 2 จากเซี่ยงไฮ้ค่ะ สำหรับอากาศวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 17-25 องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่ง MRT จากหนานจิงนะคะ ไปที่นอร์ทบันค่ะ ไปเดินเล่นถ่ายรูปกัน นั่งมาลงที่สถานี International Cruise Terminal ใช้ทางออกที่ 3 นะคะ เดินทะลุห้างออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ข้ามทางม้าลาย เลี้ยวขวาเดินตามถนนไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับทางเข้า North Bund Garden ค่ะ ถึงทางเข้าแล้วค่ะ มองเห็นหอไข่มุกใหญ่มากๆเลย เรามาถึงประมาณ 11 โมงค่ะ แดดวันนี้จ้ามากๆ แล้วก็มีเหมือนหมอกแดดนะคะ ทำให้เรามองเห็นหอไข่มุกไม่ค่อยชัด เดินมาอีกนิดก็จะเจอกับพิกัดถ่ายรูปสุดฮิต ดูได้จากการต่อแถวเลยค่ะ มุมนี้จะเป็นไข่สีเงินที่มีฉากหลังเป็นหอไข่มุกค่ะ มาเดินเล่นริมน้ำย่านนอร์ทบันกันบ้างค่ะ เขาทำทางเดินริมน้ำไว้แบบดีมากๆเลยค่ะ กว้างขวางเดินสบาย แล้วก็เห็นวิวหอไข่มุกแบบอลังการสุดๆ แต่แอบเสียดายนิดนึงค่ะ
นั่นใช่ไหม
ที่วันนี้แสงมันไม่เอื้อต่อการถ่ายรูปเลย ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเดินไปร้าน Manner Coffee ค่ะ แต่ว่าวันที่เราไปเขามีจัดงานมีเวทีมาวางแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะต้องเดินอ้อมไปทางไหนก็เลยไม่ได้ไปเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราเจอมุมถ่ายรูปใหม่ มุมนี้เลยค่ะ วิธีการถ่ายรูปลอกตามพศจีนเลยค่ะเราใช้
ประตูมันก็จะไม่เห็นตรงนี้ เป็นบ้าน
iPhone ถ่ายทั้งหมด เลือกภาพถ่ายบุคคล กดซูมและย่อตัวลงให้สุด เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะคะ จริงๆที่นอร์ทบันยังมีมุมให้ถ่ายรูปอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าแสงวันนี้มันไม่ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ ก่อนกลับแวะมาซื้อของที่ Hot Max ค่ะ สาขานี้จะอยู่ในห้างที่เรามาขึ้น MRT ค่ะ
เอาไปลองชิมก็ได้เผื่อถ้ามันอร่อยค่อยซื้อฝาก
ถึงหนานจิงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาข้าวกินกัน ร้านจะอยู่ที่ชั้น 3 ของห้างที่ชื่อว่าโมซาอิก ทางเข้าห้างอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีอีสต์หนานจิงทางออกที่ 1 เลยค่ะ เดินเข้ามาด้านในและขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 3 ได้เลยค่ะ ร้านที่เราจะกินวันนี้ชื่อว่า New Sukiyaki ร้านฮิตของคนไทยเลย เรากินเซตเริ่มต้นค่ะ 149 หยวน คิดเป็นเงินไทยก็ 600 กว่าบาท เป็นเซตหมูเนื้อกินได้ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ และที่อยู่บนบาร์ทั้งหมดตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ รวมถึงไอติมฮาเกนดาสของหวาน เครื่องดื่มทั้ง แอลและ Non L ที่มีให้เลือกเยอะมากๆ แต่เราลืมถ่ายเครื่องดื่มมาให้ดูค่ะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปเลยก็คือเนื้อดีมีของให้เลือกเยอะ คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมาลองกันได้ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเดอะบันค่ะ เดี๋ยวจะไปรอดูไฟที่เขาจะเปิดตอนช่วง 6 โมงเย็นกันค่ะ ข้ามถนนมาแล้วให้เลี้ยวซ้ายเดินมาทาง Tourist Information ค่ะ เดินขึ้นบันไดด้านนี้เลยค่ะ เพื่อไปรอดูไฟ ไฟเปิดช่วง 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มค่ะ ดูไฟที่เดอะบันเสร็จแล้วเราก็เดินข้ามถนนมาตรงเป่ยจิงโรดค่ะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปคู่กับหอไข่มุกสวยมากๆเลย ตอนนี้เราก็กำลังรอตีตี้มารับค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถจากเป่ยจิงโรดไปลงที่ลู่เจียสุยค่ะ ค่ารถก็อยู่ที่ 22 หยวน ถึงแล้วค่ะ ลู่เจียสุย แวะมาดูของที่ดิสนีย์สโตร์ก่อนเลย หลังจากช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนไปตรงวงเวียนหมิงจูค่ะ
ซุปเปอร์แบรนด์มอลล์อยู่ตรงไหนพี่ไปหาน้ำกินก่อน วงเวียนหมิงจู
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในห้างซูเปอร์แบรนด์มอลล์แล้วนะคะ เราจะมากินเฮทีอยู่ที่ชั้น 5 ค่ะ วิธีการสั่งก็คือใช้ Alipay สแกน QR code ที่หน้าร้าน เลือกเมนูจ่ายเงิน แล้วก็รอเรียกคิวได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็แวะมาซื้อชีสเค้กกล่องเหลืองเจ้าดังของ Holy Land Travel ค่ะ กล่องละ 39 หยวนมีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ อร่อยเนื้อเนียนนุ่มมากๆเลย จากวงเวียนหมิงจู เราเดินต่อมาที่ห้าง IFC Mall ค่ะ อีกหนึ่งพิกัดที่เราจะมาถ่ายรูปคู่กับหอไข่มุก แล้วก็ตึก 3 ตึกที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินของเซี่ยงไฮ้ค่ะ และบันไดเลื่อนที่เห็นเนี่ย คนเขาชอบมาทำคอนเทนต์กัน ได้ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ จากสะพานที่อยู่ตรงห้าง IFC Mall ค่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นหอไข่มุก รวมถึงตึก 3 ตึกได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ สำหรับตึก 3 ตึกที่เราพูดถึงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเซี่ยงไฮ้ World Financial Center จินเหมาทาวเวอร์ แล้วก็เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ค่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เราเดินสกายวอล์กจาก IFC Mall ค่ะ ไปยังจินเหมาทาวเวอร์ เพื่อไปหาพิกัดถ่ายรูปที่พส.จีนเขาชอบมาถ่ายรูปกันค่ะ
พี่ ภูเขาไข่มุกข้างหลังดิเฮ้ยถ่ายคู่กับตึกอย่างนี้สวยมากเลยพี่ในกล้องสวยนะ เฮ้ยหน้ามืดมากเลย เดินลงมาจากตรงนี้ พี่รอด้วย ไปหาพิกัดถ่ายรูปคู่กับตึก3ตึก นี่ไงเขาถ่ายกันเต็มเลย
มุมนี้ถ่ายจากบริเวณฟุตบาทของอาคารจินเหมาทาวเวอร์ค่ะ ใช้ iPhone เลนส์วายเปิดแฟลชส่วนคนถ่ายนอนกับพื้นไปเลยค่ะ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ เรากำลังจะนั่ง MRT จากสถานีลู่เจียสวยบริเวณหน้า IFC Mall ไปลงที่หนานจิงค่ะ จะไปเดินเล่นป๊อปหมาแล้วก็มินิโซแลนด์แล้วก็กลับที่พักค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันที่ 3 เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์แบบ 1 วันเต็ม ตั้งแต่เช้ายันมืด เก็บครบทุกเครื่องเล่นฮิต ดูพาเหรด2รอบ และปิดท้ายด้วยดูพลุที่ปราสาทสวยๆ แบบไม่ซื้อ pass เพิ่ม เราจะแยกเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้ค่ะ ทริปเซี่ยงไฮ้ของเรายังไม่จบนะคะ EP หน้าเราจะพาไปดูว่าอีก 3 วันที่เหลือของเราที่เซี่ยงไฮ้จะไปเที่ยวไหนบ้าง ฝากติดตามด้วยนะคะ